สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้เรามาหาคุณยายนะครับ มาทำนาแล้วครับวันนี้ทำนากี่ไร่ครับเนี่ย
จ้า วันนี้5 ไร่จ้า สมัยก่อนก็ใช้ควายเลยอะช่วยพ่อไถนากับแม่อะไรอย่างเงี้ยทำมาแต่เด็กๆไม่ได้ทำอย่างอื่น อันนี้มันงานหนักนะก็ตั้งแต่อยู่กับพ่อกับแม่แล้วมามีครอบครัว40 กว่าปีนี้ก็ทำนามาตลอดปีนี้รู้สึกล้าเยอะแล้วไง <laughs> สักวันเนาะอายุเยอะก็คงให้ลูกทำต่อ อยากให้เขาดูเป็นแบบอย่างว่าทำมาหากินทำแบบนี้อ่ะนะมันมีรายได้ดีอ่ะ <laughs> ก็ดีแบบมีคนติดตามอะไรเนี่ยพอลูกลงไปเงี้ยเขาก็จะมีคนมากดอันนี้เยอะมีมาขอถ่ายกำลังลงทำงานอย่างเงี้ยก็ดีใจว่ายังมีคนดูอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
ก็ดีใจครับที่แม่ยังทำและมีคนดูเยอะมี FC ภูมิใจมากเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกให้หลานทุกอย่างเรื่องอาชีพทำมาหากินไม่ว่าจะเป็นการทำนาหรืออาชีพออกรับจ้างแบบนี้ครับก็ได้แม่คอยสอนผมว่าอาชีพเกษตรกร มันเหมือนมันเป็นเจ้านายตัวเองครับไม่มีใครมาบังคับเราทำเราก็ได้เยอะเราทำเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นมันเหมือนสร้างแรงผลักดันให้ตัวเอง
พอมีรถแบบนี้มันก็ต้องใช้เครื่องไงก็ใช้เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้ารุ่น ET รุ่น RT 30 กว่าปีที่ใช้มานะใช้ดีอ่ะ <laughs> มันประหยัดน้ำมันไงสมมติวันหนึ่งถ้าออกสัก20 ไร่เนี่ยก็มีลูกชายแล้วก็มีหลานที่ไปทำด้วยกันน้ำมัน500-600 บาท3เครื่องเนี่ยมันลดต้นทุนเยอะ ทีแรกก็ใช้แบบเอาทำของเราเองแล้วต่อมาก็รับจ้างเรื่อยๆมาตอนนี้ลูกค้าก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นวันไหนออกทำได้เยอะทำมากไร่เราก็ได้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ลูกค้าถ้ามาหาเราไปทำเนี่ยต้องรออย่างน้อย15 วันอันนี้งานมันเยอะทำไม่ทันก็ต้องเพิ่มรถขึ้นมาอีก5 คันและเครื่องวิทน้ำอีก2 เครื่องเป็นของคูโบต้าทั้งนั้นพอใช้อย่างนี้เราก็ว่าใช้ดีเราก็ยาวเลย <laughs> ที่นี่ปีหนึ่งทำ2 ครั้งเวลาช่วงกันยาไปแล้วน้ำมันท่วมทุ่งหมดไม่มีนาทำหรอกมีเวลาว่างก็จักสานอะไรอย่างเงี้ยแถววัดยางทองมันมีศูนย์จักสานของอ่างทองไง เราก็ทำจักสานขายได้ช่วงว่าง เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้ามันช่วยทุ่นแรงเราได้เยอะแล้วก็ช่วงออกไปรับจ้างมันก็ได้กำไรดีก็จากเดิมมันไม่มีอะไรเลยบางครั้งต้องจ้างเขาบ้างนะตอนนี้เราก็แบบว่าอุปกรณ์เครื่องมือที่ทำนาทุกอย่างเรามีหมดอะ รู้สึกว่าเขาบริการดี มีประกันให้หลังการขายเขาก็มาดูแลพอถึง6 เดือนหรือปีนึงเขาก็จะโทรมาถามเผื่อมีปัญหาเป็นอะไรเขาก็จะมาหาแต่เราก็ไม่เคยได้เรียกมาเพราะว่ามันไม่ค่อยได้เป็นอะไรมั่นใจที่ว่าซื้อมาแล้วไม่ผิดหวังอะไรเนี้ยใช้เขามาตลอด ก็อยากให้พัฒนาต่อไป เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้ามาตรฐานดีอ่ะคนก็อยากใช้อ่ะถึงได้ใช้ทั้งบ้านแล้วก็เหลือแต่พวกนี้ทั้งนั้น